ลายตาวะ แต่จะไปเดินกระจกได้ไงวะแค่นี้ยังลายตา สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับสาวลาวใต้อุบลพากินพาเที่ยว วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยววัดหงส์ทองนะคะ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เที่ยววัดกลางน้ำนะคะ นี่ทำอะไร
มันใต้เบิร์มันไม่ขาเดิน มันไม่ขาบอ
น้ำมันลดนะคะพี่น้อง
ขอเลยมันไม่ขาเดิน เดินปลาตีน
น้ำมันลดลงหมดเลย
ขาเลยมันเป็นปลาตีน ถูกไหม บาป ปลาตีน ชายทะเลอยู่ฟังแถวเหนือ เป็นนารี มันนุ่มปลาตีน
นี่นะคะ พาพี่น้องมาเที่ยววัดหงส์ทองนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ จะมีลิฟต์ขึ้นไปข้างบนด้วยนะ แต่น้ำมันลดนะคะ
ลงเนาะ
สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง สาวลาวใต้พามาเที่ยววัดหงส์ทองนะคะ สวยงามมากนะคะ ถึงน้ำมันจะลดนะคะ แต่ว่ามันก็ยังสวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ ปกติเคยเห็นแต่แบบ น้ำยังมีเยอะอยู่นะ แต่นี่น้ำมันลดนะคะ นี่นะคะพี่น้อง สวยงามอีกแบบนะคะ ถึงไม่มีน้ำนะคะ น้ำลดนะคะ แต่ว่ายังสวยงาม นี่ค่ะ <laughs> สวยอีกแบบนะคะ ลมเย็น มองเห็นภูเขานะคะ ใครอยากจะที่ไปที่อยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ ที่วัดหงส์ทองนะคะ สวยงาม ตาการตานะคะ สวยงามสมคำล่ำลือ มีแต่ลูกปูพี่น้อง ป๊าด ลูกปูเต็มเลยพี่น้อง
อ๋อ ใช่
มันก็เลยเสีย
โอเคค่ะ จองแล้ว บอกให้บอกคุณแกแล้ว
สมชื่อวัดหงส์ทองนะคะพี่น้อง อยู่ติดแม่น้ำนะคะ อยู่ติดน้ำแล้วก็เย็นสบายนะคะ
เหรอ
ค่ะ รู้แต่
เบิ่งระฆังหอยพวกใหม่ พวกคุณนะ นี่ระฆัง ไป
เราขึ้นมาชั้น2นะคะ ชั้น3เราขึ้นมาชั้น3ค่ะ สวยมากนะคะ จะเป็นพระแก้วมรกตนะคะ อันนี้จะเป็นชั้น3นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สูงมาก หูสุดยอดเลยนะคะ สวยงามมากถึงน้ำจะ ไม่มีนะคะ น้ำลดนะ โน่น แต่ความสวยงามยัง เย็นมากเลยค่ะ เย็นสดชื่นมากเลย โอ้ย สุดหูสุดตานะคะ ไปข้างล่าง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้น บนสุดนะคะ ชั้นข้างบนโน่นนะคะ เราไปชมกันเลยนะคะ สวยงาม ตะการตา ว้าว สวยมากเลยค่ะ
ไม่บอก ไม่บอกตรงๆดิบอกตรงนี้จะซื้อลอตเตอรี่ ตรงไหม
ชั้นสูงสุดนะคะ
ฮะ ตัวซื้อลอตเตอรี่8 ใบแล้ว โอ้โห รวยถูกรางวัลที่หนึ่งกลับบ้านเลยเนาะ ไป
สวยงามตะการตา ยิ่งใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้สรีระสังขารหลวงปู่ได้ นะข้างใน เราจะไปขึ้นลิฟต์กันนะคะเพื่อนๆใช่ค่ะ
กระจกหมดเลย
ฝั่งนู้น
ลองไหมไม่เคยเดิน
ค่อยกลัว
น้ำหนักเยอะเลย
เดี๋ยวเราจะไปขึ้น
นั่นไงเด็กมันขึ้น
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นลิฟต์กันนะคะ
เฮ้ยลายตาวะ แต่จะไปเดินกระจกได้ไงวะแค่นี้ยังลายตา
โอ้ย สิขี่สิหักคือกันอะไรเนี่ย <laughs> เกือบเป็นลม
วิวสวยมาก
นี่จะเป็นชั้น 12 นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้โห นะคะ สมคำล่ำลือนะคะ ภูมิใจที่ได้มานะ โอ้โห นี่นะ นี่ จะเป็นชั้นที่ 12 นะคะ ของ วัดหงส์ทองค่ะ สวยงามนะคะ โอ้โห สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ ค่าขึ้นมาชมวิวข้างบนนะคะ 60 บาทเองนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะคะ <laughs> ใครจะอยาก มาเที่ยวก็มาได้นะคะ ที่วัดหงส์ทอง เมื่อก่อนน้ำจะเต็มเนาะ แต่อันนี้น้ำเริ่มลดแล้ว น้ำเริ่ม ลดลงแล้วก็ จะเห็น ดินเห็นปูเห็นปลาเห็นปูเยอะมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ หอยก็เยอะมากนะคะ มีกล้องมีอะไรสัก มีพระข้างบน สวย เดี๋ยว เห็นแล้วก็ไม่อยากกลับเลย สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะ ได้ไงก็จะ เดี๋ยวจะพา พี่น้องทุกท่านนะคะ กลับแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจสาวลาวใต้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวลาวใต้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวใต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ